สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี DELTA PTT SCB KBANK AOT KCE SCGP BBL GULF แล้วก็ ADVANC นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะที่ตัวนี่ตัวเซตนะครับ ก็เขาสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับ ก็ไม่หลุดเนาะหลุดลงไปแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ ก็แบบเนี้ยแสดงว่าไม่หลุดนะ ไม่หลุดก็ยังยื้อต่อไปได้นะครับ แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะ ยังต้องเฝ้าระวังว่า หนึ่งพันหกร้อยสอง นะครับ เป็นแนวตัดสินนะเออเป็นแนวตัดสินนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ที่ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม นะ ประมาณนี้นะครับ ต้องขึ้นมายืนเหนือก่อนนะครับ ให้ได้ก่อนนะ ถึงจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าเด้งขึ้นมาแบบนี้เขาเขาจะเรียกว่าเด้งนะ เด้ง เด้งเฉยๆนะครับ เด้งนะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นขึ้นก็ต้องยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก่อนนะครับ โอเค มาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ หุ้นรายตัวกันก็ตัวแรก DELTA หลุดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ลงมาที่แนวรับสำคัญที่ให้ไปหลุดอีกนะครับ แนวรับสำคัญที่ให้ไปคือตรงเนี้ยเนาะห้าร้อยสี่ก็หลุดนะครับ อันนี้มาปิดที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ดูไม่ดีนะครับ DELTA นะ ดูไม่ดีนะอืมก็ไม่ควรมีของนะครับ ไม่ควรมีของแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รอรับนะ รอรับก็มีจังหวะเข้าซื้อหรือยัง ตอนนี้คือยังนะ ยังไม่มีจังหวะเข้าซื้อนะครับอ่ะตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปเป็นตัว เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี ก็ไม่อยากลงนะ ไม่อยากลงนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นตัวเขียวหนึ่งมาแล้วนะครับ ถ้ามาอีกเขียวหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณการเข้าเทรดได้นะครับ เป็นสัญญาณการเข้าเทรดได้นะ ก็มีแนวต้านที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ถ้ายืน หนึ่งร้อยแปด ได้ก็จะขึ้นไปต่อที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับสำหรับตัว เอส ซี บี นะ ตัวถัดไป PTT นะครับ PTT ก็ไม่อยากหลุดนะ ไม่อยากหลุดแนวที่ให้ไปนะ คือ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะ ก็เด้งขึ้นมานะ ปิดที่ สามสิบเก้าจุดห้า นั่นหมายความว่า อ่ะ โอเค ก็ไปต่อได้นะครับ ก็ไปต่อได้นะ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบแปด นะ แล้วก็คนที่อยากเทรด PTT ก็ต้องทำราคา high เหนือ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นสองเขียวเนาะ โอเค ตัวถัดไป KBANK ครับ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่อย่าเพิ่งเทรดนะครับ ตัวถัดไป AOT นะครับ ก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับอย่าเพิ่งเทรดนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเทรดก็ต้องให้พรุ่งนี้ยืนเหนือนะ มีมีราคา high อยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า ได้นะ จะเป็น สอง เขียวนะครับสำหรับ AOT คนที่มีของตอนนี้ก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ตัวถัดไปครับ KCE ก็ยังเขียวอยู่นะก็ถือต่อไปนะ แนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ SCGP นะครับ SCGP เรียกว่าอะไรอะถุงมือเนาะก็ตอนนี้ยังไง วัคซีนเข้ามาเยอะเลยเลยเลยร่วงนะครับ แต่จริงๆ คือไม่ใช่หรอก คือเขาขึ้นมาตั้งแต่ สี่สิบสอง ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยครับ มันก็ต้องมีขายทำกำไรบ้างอะเนาะเออนะครับ แต่ก็นะ หลุดแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ หลุดแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ อารมณ์มันประมาณเหมือน DELTA เลยนะ ถ้าหลุดมาพรุ่งนี้พรวดลงมานี่ไม่อย่าลืม stop loss นะครับ หกสิบเอ็ด นะ คือ stop loss นะครับ แล้วก็ยังไม่มีจังหวะการเก็บนะสำหรับตัว SCGP นะครับตัวถัดไป BBL เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่ยังไม่มีก็ต้องให้ยืนเหนือ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทก่อนนะ มันจะเป็น สอง เขียวนะครับ ตัวถัดไป GULF อ่าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแต่เป็นเป็น sideway up อะนะ ตอนนี้ก็มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ แนวต้าน สี่สิบสามจุดสองห้า คนที่มีของวาง stop loss ไว้ สามสิบเก้าจุดสองจุดห้า นะ แล้วก็คนที่อยากจะเข้าเทรดเขานะครับ ต้องทำราคาเหนือ สี่สิบเอ็ด บาทให้ได้ก่อนนะครับสำหรับตัว GULF ตัวถัดไป ADVANC เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ก็นะ อยากอยากให้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีมาสักเขียวเลย อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับทั้ง สิบ อันดับนะ หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจการลงทุนเนาะวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะมีการบ้านหุ้นเล็กๆน้อยๆให้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ